ไปละลูกหลานไป นั่นละเขาไปป้องนั่นละ
ตั้งนี้
โอ้หลายตัวใส่ผ้าผ้าใส่เนาะหลายเนาะ
อาจารย์
เออโอ้ยหลาย
นะโมตัสสะ
เออ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ หากม่าน จากตางามดี พระหัตถ์ใจสี สวัสดี ทิฏฐิลาโภ นะโมพุทธายะ ทุติยมปี หากม่าน จากตางามดี พระหัตถ์ใจสี สวัสดี ทิฏฐิลาโภ นะโมพุทธายะ ตาติยมปี หากม่าน จากตางามดี พระหัตถ์ใจสี สวัสดี ทิฏฐิลาโภ นะโมพุทธายะ สาธุเด้อ เจ้าผู้ปาตูแจว ข้าขอทานเที่ยวทอง ข้าขอนบนอบน้อม ก้มกราบวันท่า อย่าจะมีปาปัง ปัญหาตีนทุ่นเจ้า เนี่ยเมื่อลูกหลานเขา ถูไถเหยียบยำ ก็จะเป็นบาปหาย น้ำเสียนจะทั้งตีน เนี่ยเมื่อเงินข้ามแก้ว ในเฮียนสนขาด
ใช่ไม่ใช่ภาพเลย
ให้เจ้าแลนลัดตอน ไหลเข่าลังโน้ม
ของย่าของย่า
เนี่ยเมื่อโจรมาเขา
ถ่ายให้ย่านะเนี่ย
ในเฮียนให้เจ้าไหล ให้เจ้าห้องเรียกเอิญเจ้าของนั่นตื่นมา เนี่ยเมื่อเงินข้ามแก้ว มาเขา ในเฮียนเจ้าจะไหล เนี่ยเมื่อผีปอบเป่า มาเขาอะไรนี้อ้าวไปได้บ้านนี้นะไปได้ ไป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  นะ ห้องใดห้องนอนอยู่ไหนก็ไปเลย
โอ้ยมาขึ้นมาห้าเนาะ
หัวมือนี่มีสามห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวตามมานี่แหละไปไปไป
เฟิร์น
โอ้เนี่ยคนนี้สิหามา
ครับนี่แหละตา
หัวทางไหนหัวคนสิ
นี่ค่ะหัว
ข้าง
แต่ว่า
ข้าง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 
ที่ตะวันออก
มันออกด้วย
แต่ว่าผักหัวไป
บอกแกว่าเขาไว้ดีแล้วก็แล้วก็ไปจะไปไหนไปจะไปไหนไปไปหนัก
จ้า
ได้บ่
ว่างนี่ก็ได้ลูกเอาว่างนี่ก่อน วางนี่ก่อนลูก
เขาอยากให้คนอื่นมาเด้อมันสิได้ไปเฮ็ดระบบ
ของเฮาเป็นจะอยู่
ปลั๊กไฟเสีย
อันอันนี้
ก็นั่นแหละมันก็มีทางเดียวตัวที่เฮ็ดจังได๋
เขาน้ำนี่เขาน้ำ
มันสิบ่ทัน
แล้วน้ำเต็มเขาของโอ้โหแอนหันเน่หันเน่ตั้งหันเน่ตั้งเน่ตั้งเขาเขาโอ้ยเน่คนข้างหลัง
เก่าเขาใจต้องไปนั้น ใส่ก็มาไว้นี่ใส่ก็ไว้นี่
ไปข้างล่างก็ได้
ตั้งเยอะเลย
เทียนหน่อยเทียนคูนึงเทียนใหญ่
เบิ่งไกลกันตั้งเลยลุกไปพาเขาก็ได้มอดหรอก
เอา
มาขอเชื่อครูด้วยป่ะนี่
กำลังไปเอาอยู่จ้ะ มีคนไปเอาเทียนไป
เที่ยงเที่ยงเที่ยง เที่ยงท่ายให้แม่ ท่ายให้แม่ภาพ
สวัสดีครับพี่น้องจากนี้ของบ้านสาวขึ้นนะครับ เป็นประเพณี พี่น้องของ แต่ละจังหวัด
หลังนี้ใครจะมาอยู่
ที่แบบที่
เพื่อนด้วยกัน เพื่อนด้วยกัน เพื่อนเพื่อนด้วยกันมาอยู่ มาอยู่ทั้งคู่แหละทั้งเพื่อนทั้งแพน
พิธีนี้เขาเรียกเนี่ย
ผู้สูบยาว่ามาฉีดมาเลย
ไปเอาอยู่จ้ะ
ไอ้โจ ไอ้โจ ไอ้โจ
หาเทียน
ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
มาถามพี่น้องว่าเขาเป็นแต่หิวเลยครับ
บอสเทียนบอสเทียน
ทำไม่เหนือทำไม่ใต้ทำไม่
เจ้าเลยพูดถึง
โจโจ ละ ตั้งตั้งมันเดี๋ยวนี้มอดหรอกไปพระเจ้าวันนี้มอดหรอก ฝามันนั่งข้างหน้าผมนั่งข้างหลัง ละตั้งละ
มีแต่ว่าเพิ่นให้เอามาไว้นี่ก่อน
อ๋อไปพระเด้อ พนมมือขึ้น
เอาก็ไปนั่งนี่บัดนี้
ฝากเอายังคนจุดขึ้น
เอาคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิธีการทางทาง ทางไทบ้านเฮา อันสั้น
สัพเพกังเวจโลเกสิริสิขาตตติปัญจริเส
อยู่ดีมีแรงครับพี่น้อง
วิมาเนติเปรเถจะคาเมตาตุวนาคาหะเนจวะวัตมุเกเต ภุมาจยันตุเทวาลาลาตะลิเสมยักขาปตปนาคาติฐานตาสันติเกยังมุนิวะรวาจนังสาโตเมสุนันตุโอกาสาภาษาขอขาทั้งหลายขออัญเชิญตัวเทพตัวราดิษจงสถิตอยู่ไว้แม่งเวรสวรรค์เป็นเครื่องห้องต้องกั้นสกาไลก็เชิญตัวเทพเราใดผู้ทรงปัสสะเดชเป็นจอมเทวันสันติผู้ร่วมเป็นเรื่องนี้มีพมลจิตสงบสงัดทั้งอยู่ในปัญจเวรเวรัตนิบาตเป็นจิตเป็นสระ จะให้ไกลอุปัตไว้ให้จิตเตบนเวหากาศตกแต่งของนิสโรกธาตุตลอดถึงเทพเจ้าเล่าเทวดาผู้รักษาสถานเฮือนท่านที่นี่และที่ต่างๆเบื้องบนหรือเบื้องล่างโปรดเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานในการขึ้นเฮือนใหม่ในมือนี้จงมากระจัดปัดเป่าอุปัตวะอันตรายภัยทั้งหลายทั้งปวงแก่ นุ่มโจ นุ่มโจเลยจะเอา
นายยมนินนาม
ยมนิน
นายยมมณี
ยมนายยมนิน
ยมนิน
ยมมริน
นามวงศา
นามวงศา อนงนามวงศาเจ้าสาว รัตนาพรพระวงศาอันนี้แหละ แคนเปิ้น เปิ้นนำเปิ้นนำวงศาแคนนำวงศาซึ่งเป็นลูกเป็นหลานเป็นเจ้าบ้านเจ้าเฮือนขอเทพเจ้าเล่าเทวดาทั้งหลายจงมาคุ้มครองปกปักรักษากำจัดเป่าอุปัทวะภัยทั้งหลายมาคำมาขายกับลูกกับหลานกับเฮือนกับซ่านตลอดยวดยานพาหนะในที่นี้และที่ต่างๆให้หายจากพยาธิอันตรายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สิ่งเกิดอันตรายทั้งหลายทั้งมวลและมากรรมมากัดกับลูกกับหลานกับลูกกับหลานตลอดกาลนานเทอญสา สาธุ สาธุ อนุโมทามิ นั่น
เจริญเจริญ
เจริญเจริญ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย